ช่างชัยลอง อือหือมันจะแซ่บ เป็นไง
โคตรพุดอะ
เอาไก่นั้น
มา อือหือ อือหือ
กระน้ำไก่ เหนียว
เราเสียบไม้คือเก่าครับผมอ่ะมาเพื่อนๆรอชมครับผม
เจอกัน
สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมช่องเบียร์คนเมืองนกนะครับผม มาวันนี้เราก็อยู่กันที่ อู่ ทำสีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างนอกเขาทำอะไรกันนะ
เปิดข่าววะ
อ้าว เฮ็ดหยัง
ลงแขกฮะ
โอ้โห
ลงแขกขัดสีครับผม จ้างพม่ามาคนหนึ่งฮะ
จ้างเขามามาคน
อยู่ข้างหลังฮะ
นู่น นู่นนะ บ่าวจี Channel ครับผมฝากช่องแล้วกันบ่าวจี Channel นะครับผม นี่ก็มาไกลมาเดินทางมาเกือบสี่สิบโลนะ เพื่อมาขัดสีหัวฟูนะฮะ
ปลาเกนแตกปะล่ะปลาเกนแตกปะ
บรรยากาศก็ ฮะ ไม่เหลือ กินแตกไม่เหลือ ตอนนี้ก็บ่ายสามครับผมเดี๋ยววันนี้ก็มีเมนูอีกแน่นอนวันนี้วันนี้มีแกงผัดเผ็ดไก่
ไก่อีกแล้ว
ไก่อีกแล้วครับผม เดี๋ยวสี่โมงเราก็จะเริ่มประกอบอาหารครับผม ในเวลา เย็นๆแดดร่มลมตก เดี๋ยวนี้ขัดสีกันไปก่อนครับผม
เลิกจะม้วนอยู่นี่ ดูดี นูนทิ้งอะไรมึงบางวนหน้าคนตรงกลาง
อืม
กระเป๋าว่าที่
เฮ้ยโอ้โห ลืมไปอันนี้ต้องเป็นตัวอย่างสีอันหนึ่งหา หาขวมเงย
ดำดำบอลเหรอ
หาย ไปฮะ มีควายอุยอุย โอ้ ทำอะไรอ่ะ
อ้าววันนี้เรามีเมนูผัดเผ็ดไก่ครับผม วันนี้เมนูผัดเผ็ดไก่แซ่บๆเลยนี่ไก่ไก่บ้านแท้ๆเลยนะ ไก่บ้านเนี่ย
เหลือโอ้
มันเหนียวเลยเนี่ยสองตัวด้วยกันนะพี่น้อง นี่เราทำการลวนกันครับนี่ เตาของเราก็จะเป็นดิบชื้นอย่างเงี้ย
ดิบชื้น
คือง่ายๆนี่โอ้โห ลวนให้มันสุกก่อนครับผม กับแอมตอนเย็นครับผม นี่ครับผมเย็นๆบรรยากาศเย็นๆหลังอู่ทำสีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีเมนูผัดเผ็ดไก่ เครื่องครัวเราก็เตรียมมาจากบ้านนะมาก็เราไม่ได้มีที่เครื่องครัวที่นี่นะ
นี่หน่อยเราต้องมีเราจะทำครัวกันอยู่
โอ้ใช่ กินข้าวนอกบ้านวันนี้มันอร่อยดีนะเพื่อนน้ำอยู่บ้านมันไม่แซ่บเราทำกินแบบนี้เดี๋ยวโดนตก นะครับเพื่อนวันนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงทีมงานขัดสีนะครับผม วันนี้เราก็ทำงานเหนื่อยวันทั้งวันนะครับผมเดี๋ยวก็จะมี มีมีกับแอมมีดื่มนิดหน่อยนะครับผม เอาธรรมชาตินะครับหรือต้องใส่แรงลมและทิศทางของช่องลม
เย็นเค
ถ้าลมมาเร็วมันก็จะเดือดเร็วครับผม ทีมงานเราขยับไปอยู่ พริกแกงเราซื้อมายี่สิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า ดูทรงแล้ว
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้
ดูทรงแล้วจะหยาบ
ใส่ช้อนหน่อยใส่ถุง
อืม โอ้ผัดให้หอม
เดี๋ยวก็จะเล่นกันดิบๆเลย
ดิบชื้นอ่าใส่ได้เลย อุ้ยเบียร์ใส่ตา คือเราแกง ที่เนี่ยมันเป็นไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยพร้อมนะ มันต้องเป็นธรรมชาตินะครับ
ง่ายๆฮะ
แกงก็มีแต่ไม่รู้ว่าจะทันฝนหรือเปล่านะ
เออ
โอ้โหมา เขียวมืดมาเลยครับ
เกี่ยวปาด
อยากแสบให้ใส่เยอะครับผมไม่เผ็ดผมกลัวพริกแกงผมไม่พริกแกงซื้อมามันไม่ค่อยจะเผ็ดด้วย ก็เลยไม่แน่ใจต้องใส่ลูกโดดเยอะๆแล้วก็ผัดให้หอมนะครับ
อือฮึ
ฝนก็มา เอากี่เม็ดเนี่ย
พอแล้ว โอ้โหคนละโดดเนี่ยผางเลยเนี่ย
อ่า เนี่ย โคตรเข้มข้นเลย อ่าฮะเป็นแกงเขียวหวานไปแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้เป็นแกงเขียวหวานไปแล้ว โอเค
เดี๋ยวเล่นแก๊สหน่อย
เดี๋ยวรอชมเร่งแก๊สหน่อย มาเพื่อนตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วเราจะใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับ
พอยัง
อีกครับอีกครับ เพื่อเพิ่มความฉ่ำอ๋อ อ่าแล้วก็ตามด้วยอะไรผงนัวผงนัว ผงนัวเรามัดมาอย่างดี
ผมดูครับใส่หลายแทบหลาย
โรยทั่วเลยครับโรยทั่วเลยนี่คือผงนัวน้อย
โอ้หมดแล้ว
เนอะนั่นแหละครับผมมีกับกับ สตีนิดนึง
รสไม่ดีไม่กินฮะ
อืมโรยทั่วครับ ดีนะน่าจะชื้นไปหน่อยอ่ะโอเค อ๋อ อือหือ
ปลาเรายังไม่ใส่เนาะเพราะว่าพริกแกงไม่รู้เค็มหรือเปล่า
ใช่ เอาพริกแกงเราเราก็เจ้าแรกเหมือนกัน เราไม่เคยชิมนะ โหแต่สีได้เลยนะ คือสีเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่า มันเข้มข้นแล้วแบบนี่ดูน้ำนี่เป็น น้ำซอสเลย น้ำซอสเลยครับเพื่อน นี่โคตรหอม โคตรนวดไปเรื่อย มาถึงขั้นตอนที่เด็ดแล้วครับผมนี่คือใส่กันใส่กะเพราคือเสร็จไปทีแล้วครับผมนี่โรยไปทั่วโรยทั่วเลยครับ อืม
ชิมไปเมื่อกี้
สีสันเริ่มมาครับผมก็ใส่กะเพราไป อืมใส่มาโรยมา อือหือดูดิ โคตรสดโคตรสด
แป๊บนึงฮะ
อืมใส่กะเพราไปก็น้ำที่เราเคี่ยวมันก็จะแห้งพอดีครับเพื่อน นี่คือวิธีการแกงที่ถูกต้องนะ กะเพราเนี่ยเป็นผักที่สุกง่ายเราใส่ทีหลังครับผมใส่ไปก็จบ จบพิธีเลยนี่ หอมหอมยั่วๆมาเลยครับผม นั่นเป็นไง เราจะกินแบบ คากระทะอย่างนี้เลยนะ มันจะได้อุ่นร้อนๆตลอดถ้าไม่ร้อนมันไม่อร่อย นะครับผม เอา กินได้ เอามาชิมกันเลย จัดแต่จานเรียบร้อยเอาช่างชัยลอง เด็ดเด็ด อือหือมันจะแซ่บเอาชิม เป็นไง
อร่อย
สุดยอดเลยนะ
โอ้โห โคตรสุดอะ
ร้อนครับเพื่อน
ไม่เหนียวไม่เหนียวเท่าไก่นะ
มา อือหือ อือหือ
กระน้ำไก่ เหนียว ฟันพังหมดเลยตอนเช้าอ่ะ
อืม อืมก็พอได้อยู่ไม่เหนียวก็
ไม่อะไร เคี้ยวขาด
นะฮะ บรรยากาศยามเย็นครับผม
เมนูไก่เราอาจจะบ่อยไง
ใช่
แต่ว่าเราจะกินทุกสายพันธุ์ไง มันจะเหนียวไก่เหลืองไก่ใต้อะไรตัวสองโลหกโลห้าโลเนี่ยผมจะล่อให้เรียบฮะ
ใช่
คือเอาแบบว่าให้ เกากินกันไปข้างอ่ะ
นั่นต้องอย่างนั้น
อืม
อ่ะกินกันไปเรื่อยครับผม เอาวันมักเมนูไก่นะครับผมนี่ มากะเพราด้วยครับผม มา
เฮ้ยนี่เดี๋ยวมาอีกเนื้อ เดี๋ยวเนื้องัวย่างเฮ้ยอะไร อะไรครับ เดี๋ยวเนื้องัวย่างมา แป๊บนึง
อืมถูก อ่ะลอง อีกหนึ่งเมนูวันนี้ก็หลังจากที่แกงไก่เสร็จนะครับผมเราก็วันนี้ช่างชัยเขาก็จัดเนื้อย่างให้อีกสองโลมาเนื้อย่างเสียบไม้ไผ่ครับผมนี่
มาแล้ว
มามาแล้ว
เดี๋ยวเสียบแล้วทีเนี้ย
เสียบไม้เอ้าพนักงานช่วยกันหน่อยเดี๋ยว ช่วยกันง้างไม้หน่อย นี่นี่เยโด นี่ฮะผม บรรยากาศยามเย็นหลังอูเมียครับผมผมหากินหาอยู่กันไปครับผม มา โอ้โหนี่ก็คือเป็นลูกทุ่งนะครับผมคือดิบชื้น ดิบชื้นในแนวเราคือต้องเสียบไม้ไผ่นะครับผม
ดิบเถื่อน
ดิบเถื่อนเพราะเราไม่มีข่าเรื่องเรื่องไม่มีข่าปิ้งนะครับผม
ยังดิบเถื่อนนะอาจารย์ แต่เรามีตะไคร้นะปลูกอยู่
แต่เรามีตะไคร้ปลูกอยู่
เฮเดอ
ผมเย็ดโดเฮ้ยแม่งคนมาเอาว่ะ
เฮ้ยอยากได้อะไรรัดอ่ะจี
จิหาอะไรมารัดหน่อย นี่ครับบาวจี Channel ครับผมวันนี้ก็มาร่วมรายการด้วยครับผมแขกรับเชิญ ฝั่งนี้ก็กินไม่หยุดฮะ กินกันไปเรื่อยฮะ <coughs> โอ้โห นี่มันเบาเอิร์ธกินแซ่บนัวใช่ไหมเนี่ย แต่วันนี้เบาเอิร์ธขี่ผมรถผมยางรั่วนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ขี่รถกระบะก็น้ำมันหมดนะครับผมแล้วก็วันนี้มาขี่มอเตอร์ไซค์ผมยางรั่วอีกนะครับผม
ไม่ต้องพูด
นะ
หายากจังวะ
โอ้โอเคครับผมมาเดี๋ยวรอไอ้ช่างไฟช่างชัยเขากำลังเคลียร์ถ่านอยู่ฮะเดี๋ยวเราจะปิ้ง
ไม่ต้องพู ด
เนื้อกันเลยวันนี้นะครับผมที่อู่ ที่อู่สีเหมือนเดิมนะครับเพื่อน
สี
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเบียร์ของลูกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อ่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยหน่อยนะช่วงนี้คือว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็ต้องมาเนี่ยมาค่อยมาคัดสีบ้างเดี๋ยวก็พยายามพรุ่งนี้เดี๋ยวพยายาม ลงให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะครับผมฝากไว้ในอ้อมใจเล็กๆของพี่น้องทุกคนนะครับผม นะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับผมวันนี้ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะนี่บ่าวจิ Channel นะครับผม
ติดตามได้ในเพจ Facebook
แฟนเพจ เพจ Facebook นะครับผม จิกินแซ่บนะครับผมบ่าวจิ Channel โอเค
เมื่อไหร่จะได้ครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราหาอะไรรัดกันก่อนครับผมนี่เนื้อย่าง
เสือเสือ
เสือเสือร้องไห้
คนร้องจาก
ย่างเสือร้องไห้ย่างอังกอร์ครับ <laughs> เราเสียบไม้คือเก่าครับผมอ่ะมาเพื่อนๆเดี๋ยวเราชมครับผม
เจอกัน